สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 25 เมษายน 68 นะครับ มารีวิวเอฟเฟกต์โบราณตัวนี้กันครับ Analog Delay นะครับ Digital Delay หรือ Space Echo อะไรก็ไม่รู้นะครับ มั่วไปหมด <laughs> อย่างนี้ครับ มันเป็นEcho Tape ดีกว่า มันจะมีปลายเสียงสกปรกเหมือนกับเราเล่น Echo สมัยก่อนนะครับ ค่ายล็อกเนี่ยเขาเก่งเรื่องพวกนี้ครับ ใช้วัสดุโบราณมาทำแล้วก็เสียงได้ยินนะครับ เหมือนกับที่ต้นคลิปวิดีโอนะครับ มีความอุ่นหนามาก แล้วก็จะมีปลายเสียงสกปรกเหมือนกับเทปแบบอย่างนี้ครับมีนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับ วันนี้ไม่ใช้ cab sim ไม่ใช้มิกเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ เอากีตาร์ไม่มียี่ห้อต่อตรงเข้าเอฟเฟกต์แล้วเอฟเฟกต์เข้ากับแอมป์3 วัตต์ใบนี้นะครับ ใบเล็กนะครับ แล้วก็ต่อตรงมาเข้าที่กีตาร์ตัวนี้ครับ ไม่มียี่ห้อเหมือนเดิม ใช้หูฟัง iPhone เป็นไมค์และอัดนะครับ เอาง่ายๆตรงๆเลย คุณจะได้ยินเสียงแท้ๆของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านมิกเซอร์หรือปรุงแต่งใดๆนะครับ อัดเข้า cab sim อ่ะมันชัดจริงใน YouTube แต่ว่าผมว่าเสียงมันไม่เหมือนอัดกับแอมป์ครับ เวลาคุณไปเล่นจริงๆนะคุณจะได้ยินเสียงนี้มากกว่า เมื่อต้นคลิปก็ปรับไว้แบบนี้เลยนะครับ สังเกตว่า delay จะมี ถ้าเราปิด space ลงเนี่ยจะมีความขุ่นเหมือนอนาล็อกเราเด้งตามน้อยนะครับ พอเปิด space ขึ้นมาจะมีความเป็นดิจิตอลที่เสียงหนา แล้วก็มีเนื้อของเอ็กโคและมีความสกปรกของหัวเทปอยู่อาจจะเข้าใจยากเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ มันจะมีเสียงสกปรกของนั้นเองของหัวเทปครับ ใครชอบชอบเลยครับ เสียงพวกนี้ใครหลงไหลหลงไหลเลย เสียง clean ไม่ผ่านเอฟเฟกต์ครับ เข้า delay นะครับ ผมเปิดเลเวลสุดเลยนะเปิดเลเวลสุดยังไม่ drop มากนะครับยังชัดอยู่นะครับ กดเข้ามานะครับ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนกับโรเตอร์ครับ นี่ครับผมจะเปิด amp เพิ่มให้คุณได้ยินนะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด ได้ยินไหมครับเนี่ยครับเสียงเหมือนกับ Echo Tape ครับแต่ถ้าเราไม่เปิด space เสียงนี้จะไม่ออกนะครับไม่ต้องกังวล เวลาคุณหยุดเล่น delay คุณก็เหยียบ บายพาสเลยปั๊บมันจะไม่ได้ยินเสียงนี้ออก PA แน่นอนครับพวก Echo Tape มันจะมีเสียงสกปรกแบบนี้อยู่ครับเป็นเสน่ห์แต่ว่าเสียงจะอุ่นมากครับ เห็นไหมครับเสียงมันจะอุ่น digital delay เสียงจะแหลมคมอันนี้มันจะอุ่นหนา จะหนากว่าปกติเยอะครับจะหนากว่ามากครับ นะมันจะมีเสียงสกปรกแบบนี้จากอุปกรณ์ที่เขาเลือกทำมานะครับ นี่ครับถ้าเราไม่เปิด space อีเสียงจิ๊บๆนี่จะเงียบสนิทไม่มีครับ ปุ่มพิเศษปุ่มนี้นะครับปุ่ม space นะครับถ้าเราปิดเนี่ย แต่เสียง delay มันจะไม่ฉ่ำมันจะเป็นแบบนี้ครับเหมือนเอ็กโคตามแบบอู้อู้ บวบบวบเป็น analog delay เสียงสกปรกที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้จะหายไปหมดเลยครับไม่มีเลยครับสะอาดหมดจด แต่สังเกตนะครับเสียงที่ตามมามันจะทุ้มมากบูมบูมเหมือน analog delay ครับผมจะเปิด feedback สุดให้คุณได้ยินนะ ตามทุ้มๆเห็นไหม พอคุณเปิด space ปุ๊บ จะเริ่มตามสาย บิด timing ได้นะครับ จะมาพร้อมกับเสียงสกปรกดังกล่าวตรงปลายเสียงเหมือนกับเสียง Echo นะครับ Echo ที่มีเสียงสกปรกแบบ Echo Tape นะครับ ในขณะเดียวกันพอเราปรับ time มาน้อยๆtime มาที่เบอร์ตรงนี้เบอร์6นะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยไอเสียงสกปรกดังกล่าวแทบไม่ได้ยินเลยฮะขนาดเปิดเลเวลสุดนะ ไม่มีเลยครับ ปกติเลยน้อยมากแบบเป็นเสียง Echo เป็นเสียง Echo Tape ธรรมดา เบาๆคือปกติเลย อันนี้ผมไม่ได้เปิด reverb อะไรช่วยเลยนะครับเป็นกีตาร์เข้าเอฟเฟกต์ตัวนี้ตัวเดียวเลยไม่จำเป็นต้องเปิด reverb ช่วยเลยครับ ถ้าพูดจริงๆแบบไม่ได้เชียร์นะครับ น่าซื้อไปเล่นครับซื้อไปอัดงานก็คุ้มครับ ราคาไม่กี่ร้อยบาทที่ผมขายครับแล้วมันหาไม่ได้แล้วครับเอฟเฟกต์พวกนี้มันเป็นรุ่นเก่ามากนะครับ TAXIBYROCK นี่คือหาไม่ได้แล้วครับ delay รุ่นเก่าใช้วัสดุอุปกรณ์รุ่นโบราณนะครับเสียงโบราณ พอคุณเริ่มเพิ่ม time ตรงนี้ ถึงเลยพอเลยเลข6มานะครับตรงนี้เป็นเลข6นะตรงกลางนี่จะเป็นเลข6นะครับพอมา7ยังไม่มี8ได้ยินแล้วจิ๊บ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  ปลายเสียงที่ตามมาจะมีเสียงสกปรกของ Echo Tape ครับ ในหูฟังอาจจะไม่ได้ยินชัดหรอกนะครับแต่มันเท่นะครับ นะฮะมีเสียงโรตารี่หมุน จิ๊บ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 ผมบอกให้ทราบหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกัน เขาบอกว่าถ้าปรับ1 ถึง 3เป็น reverb นะครับ ปิดมาเลยครับตรงนี้เป็น1นะ2 3 1มีเลขอยู่ตรงนี้ นะครับ1 ถึง 3เป็น reverb เราต้องปิด space ด้วยถึงจะเป็น reverb นะครับผมจะลองเล่นให้ฟัง1นะครับ จริงๆมันคือ slap back แหละแต่ว่าผู้ผลิตเขาบอกว่ามันเป็น reverb คือเขาเข้าใจว่าเป็น reverb มันทำแทน reverb ได้จริงๆมันเป็น slap back delay นะครับ สั้นๆแต่เสียงมันหนามากเห็นไหมฮะ ให้เราปิด space ตรงนี้นะครับมันจะกลายเป็น reverb จริงๆมันคือslap back delay เล่นตีคอร์ดเพราะมากครับเนี่ย มี reverb อยู่นะครับมันเลยทำให้กีตาร์เสียงใสมาก ได้ยินใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาไมค์มาใกล้ๆปากก่อน เขาบอกว่า2กับ3ก็ยังเป็น reverb อยู่ ได้ยินไหมฮะ เห็นไหมครับ3นะครับ พอ3ปุ๊บพอเลย3ไปปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น delay ละ ยังเป็น reverb ได้อยู่ slap back delay นั่นแหละ ในแก๊ก3เนี่ยใส่กับเสียงแตกเสียงดีมากเลยครับผมลองแล้วนะครับเสียงแบบ มันไม่รู้ว่าเราใส่ delay หรือ echo แต่เสียงกีตาร์มันจะชัดแล้วใสขึ้นมาครับเนี่ย ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ เอาละพอเราเริ่มเพิ่ม slap พอเราเริ่มเพิ่ม space ขึ้นมามันจะกลายเป็นไม่ใช่ reverb แล้ว มันก็จะกลายเป็น delay slap back ชัดเจน เห็นไหมฮะ โอเคนะครับสวยงามตรงนี้จะไม่มีเสียง Echo สกปรกดังกล่าวเลยนะครับไม่มีครับเขายังเป็น delay อยู่ จนกว่าเราจะเปิด time ไปจนถึง ไล่ time ให้ดูนะครับ มันจะช้าลงเรื่อยๆครับมันปรับ time ได้หน่วงได้เยอะนะครับ เนี่ยเหลือเฟือเลย ตรง range 6เนี่ยยังไม่มีเสียง Echo สกปรก เสียงสวยงาม สวยงามมากครับตั้งแต่ range 6ขึ้นไปเนี่ยจะมีเสียง Echo สกปรกปลายเสียงมาให้เราได้ยินแล้ว มาแล้วครับ ได้ยินมาจากลำโพงแล้วนะครับยังไม่ได้เล่นเลย แต่มันไม่ดังแบบน่าเกลียดหรอกปลายเสียงจะมี Echo สกปรกให้เราได้ยินแล้วสวย นี่ครับ ตรงปลายเสียงมี ในนี้อาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่มันมี เป็นเสียง Echo แล้วก็ เสียงเปล่าๆตอนยังไม่ดีดมันเหมือนเครื่องโรตารี่หมุน ผมบอกละเอียดหมดเลยนะครับ ผู้ผลิตเขาตั้งใจทำมาแบบนี้นะครับเขาถึงบอกว่าเป็น Space Echo ฮะเนี่ย Space ตัวนี้ครับแต่ถ้าเราปิด เสียงจิ๊บจิ๊บจะไม่มีนะครับเสียงสกปรกจะไม่มีเหลือเลยแต่จะกลายเป็น Echo ที่ขุ่นๆ เห็นไหมฮะบุบบุบบุบ เท่นะ มันเป็น digital delay ก็ได้เป็น Echo ก็ได้เป็น Space Echo ที่มีเสียงสกปรกก็ได้นะครับ โอเค เอาละรับทราบนะครับรับทราบ การใช้งานทุกอย่างที่ผมบอกโดยละเอียดแล้วนะครับทีนี้มา test ปุ่มการใช้งานใช้งานได้หมดนะครับ test delay ตรง time ให้ฟังก่อนนะครับช้าลงเรื่อยๆ ปรับสุดก็ช้าลง ยิ่งปรับสุดอะเสียง Echo สกปรกจะออกมา เสียงโรตารี่หมุนเนี่ย ดีไหมฮะ จุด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 ไม่ต้องเล่นก็มีเสียงนะฮะเหมือนโรตารี่มันหมุนอยู่ตลอดอะ ตั้งแต่6ถึง10เขาทำมาแบบนี้ครับยกเว้นคุณจะปิด space ปิด space ปุ๊บเงียบสนิทเป็น delay ปกติแต่เสียงจะขุ่นเป็น echo เห็นไหมฮะวบวบเมื่อไหร่คุณเปิด space เสียงสกปรกจะมา แต่ถ้าเกิดคุณเปิด space น้อยๆก็ได้ยินน้อยนะ ได้ยินเป็นเสียงสกปรกแบบ space เนี่ยนะครับทำให้เป็นเสียงสกปรกแบบ Echo Tape นะครับแต่ถ้าคุณปรับครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีเสียงสกปรกดังกล่าวเลยปรับ ไม่เกินครึ่งฮะ โอเคมาเช็ค feedback นะครับเปิดมากก็ตามมาก ปิด ตามทีเดียวถูกต้องครับ เปิดให้มันตามสัก3ที โอเคยอดเยี่ยมนะครับ ต่อไปก็ space ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเราปิดหมดมันจะกลายเป็นอนาล็อก ตามคุณ พอเราเปิดปุ๊บสง่างามเป็น digital delay จะเปิดน้อยกับมาถึงตรงกลางกับตรงมากขึ้นเนี่ยผลไม่ต่างกันนะครับผลไม่ต่างกันมากแทบฟังไม่ออกอะ เปิดตั้งแต่9 โมงเช้ามาถึงเที่ยงมาถึงสุดนี่ไม่มีผลต่างอะไรกันมากนะครับ เสียงมันชัดอ่ะคือเสียง Echo พวกนี้มันจะหนาครับ มันก็เลยชัดมาก เดี๋ยวนี้เห็นไหมครับว่าเอฟเฟกต์ high-end หลายๆอันก็พยายามพัฒนาจาก Echo เนี่ยครับอย่าง signature ของ Andy Timmons ที่เป็น Halo นะครับที่เป็น Echo Digital Delay นะครับ พัฒนาจากเสียง Echo Tape นั่นแหละครับขึ้นไปจนเป็นปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือต้นกำเนิดของมันเลยนะครับเขา copy จากต้นกำเนิดมาการใช้งานมีแค่นี้นะครับ เลเวลของ delay ก็คืออันนี้ครับ ถ้าเราปิด delay ก็ออกน้อย ลดเอ็นลง ปิด ไม่ออกเลยเสียง delay เปิด delay ออกโอเคครับมีแค่นี้ on off bypass นะครับไฟเป็นสีเขียวนะ ปิดครับ ใช้อะแดปเตอร์9โวลต์ปกติครับ on off ใช้งานได้ดีนะครับ ผมกดไม่ถนัด โอเค เพราะว่ามันกดแบบทางแนวนอนนะปึ้ม โอเค ชมราคาที่หน้า Facebook เลยครับไม่กี่ร้อยบาทครับขายแค่นี้พอครับ อ่ะเดี๋ยวดูสภาพต่อเลยดีกว่าเนาะ ผมขออนุญาตปิดแอมก่อนนะครับเดี๋ยวเอาสายแจ็คออกก่อน เดี๋ยวดูสภาพกันต่อเลยนะครับ เป็นคลิปเดียวไปเลย ถอดเลยนะครับ ใช้อะแดปเตอร์9โวลต์ปกติที่ใช้กับ Effect Boss ได้เลยนะครับ นี่ครับ สภาพด้านนอกก็โอเคนะครับ เป็นเอฟเฟกต์รุ่นเก่านะครับ Taxi by Rock น่าจะเป็นบริษัทล็อกบริษัทอัลฟา นั่นแหละครับ ตัวหนังสือก็ตามที่เรียนให้ทราบนะครับ ตัวถังแข็งแรง เป็นโลหะนะครับ ด้านหลังมีตีนตุ๊กแกนะครับ ด้านข้างสีดำก็ยังสวยนะ ยังไม่ถลอกอะไร ช่องใส่ถ่านขออนุญาตไม่รับประกันการใช้งานนะครับ เพราะว่าไม่มีถ่านลอง test แล้วก็เวลานานๆวันเนี่ย พวกหลังถ่านมันจะเสื่อมอยู่แล้วครับ ก็ใช้งานไม่ได้ โดยปริยาย แล้วมันก็เปลืองถ่านด้วยก้อนหนึ่งเป็นร้อยเลย นะครับ โอเค ชมราคาที่หน้า Facebook เลยครับ ดูแลด้วยใจครับผม ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
มีดาวที่ฉันฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันพูดผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ